เขามักล้ำมักหมอลำ แม่ควรจะโทรหา
บ่หัวหน้าอยู่นี่ล่ะ
ศิริชัยได้เลยแม่
บ่รู้จักว่าเพิ่นห้อยแบบไหน
ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา4 เดือนเด้
เพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นอยู่หลัง
ว่าสิโทรหามันแล้วสแกนแล้วว่าโอ้ยเด็กน้อยคนเนี้ยมันผูกพันกับเราในอดีต
บ่มีไปไส
ก็ตั้งใจว่าถ้าโทรหามันติดปุ๊บก็ใส่ถ้าติดโทรหาบ่ติดก็บ่ใส่ เพราะคนดังนี่โทรยากอย่างไม่น้อยโทรหายากยาก
อืม
แม่ตั้งแต่เช้าจนฮอดเย็นเด้ไปถามพ่อพรหมว่าอันกูพ่อพรหมถ้านายศิริชัยในผูกพันกับข้าพเจ้าจะโทรไปเดี๋ยวนี้แหละให้มันรับสายถ้าไม่รับสายก็จะไม่โทรไป แม่โทรมาปุ๊บมันยังนอนเทเล่อยู่กับแม่มันน่ะ บอยศิริชัยครับ อันพระอาจารย์มาจากเชียงใหม่จะของดีมาให้ของดีอะไรเหรอครับพรุ่งนี้ผมไม่ได้อยู่ผมติดงานถ่ายกรุงเทพเอ้าแสดงผมแม่นสุดท้ายมาแม่มาเจออยู่บ้านนอนเทเล่กับแม่เป็นน่ะ
หลวงลุงนวดแด้จะเศร้า
ทุกคนแหละเวลาแผ่เมตตาให้ก็รวยทุกคนนะบ่ต้องกลัวหรอก บ่ทิ้งสวดมนต์ทุกวันทุกวันสวดมนต์แล้วแผ่เมตตาเพราะนั้นต่อไปเนี่ย ประเทศไทยมันลำบากแอน
ค่ะ
งานเจ้าก็สีน้อยลง
ค่ะ
แล้วเจ้าคู่มือเนี่ยเจ้าส่งเดือนส่งดอกเบี้ยทั้งหลายในเดือนหนึ่งเป็นล้านๆเจ้าบ่ได้ทำงาน3 เดือนเจ้าอยู่ได้บ่
บ่
อยู่บ่ได้ เพราะนั้นบอกว่าให้ฟังค่อยแน่หลวงลุงบอกแล้วเจ้าว่านี่
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ถ้าเจ้าดื้อถ้าเจ้าดื้อค่อยจะถอนสัญญากับเจ้า
หนู หนูโทรหาพ่อเอแล้วรอบนึงค่ะ
ต่อไปโทรมาหารายงานหลวงลุงเด้อบอกได้เลยเดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้
ค่ะ
บอกหลวงลุงตอนนี้ลูกสายหลวงลุงมันดื้อดื้อเขาหน่อยบอกว่าให้ซื้อมันซื้อเห็นบ่มันซื้อเห็นบ่
ค่ะ
ซื้อนี่มันเป็นเงินนิดเดียวได้ 20% ไปซื้อแต่เขาต้องไปส่งเพิ่น 220% เนี่ย
ครับ
บ่แม่นธนาคารมาคุณบอย คุณผู้การตอนนี้มีเพดานให้กู้อีก ประมาณ100 ล้านนะล้อไปแล้ว
มันเป็นจั่งซี้
บ่ได้เลยบอยเสาเนอะรับพรก่อน ปฏิสังขโยนิโสปินตปตังปฏิเสวมิเนวัฏวายะนามาทายะนามันตนายะนาวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายสะทิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยา พระมจริยานุกาหายาอิติกุลานันจะเวทนานุเรสามิยตราจาเมภวิสติอนวัสตาจาภาสุวิหารโรจาติสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อ้าวยายสวยยายสวยกินข้าวกินน้ำแล้วกลับไปบ้านไปอยู่ภพภูมิยายสวยเด้อ กตามาปกติหิวไปหิวมา